สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Challenge Trade นะครับ ในคลิปนี้จะแสดงวิธีที่ดีที่สุดในการใช้ indicator ที่มีชื่อว่า Alligator ซึ่งผู้คิดค้นคือเทรดเดอร์ที่มีชื่อเสียงอย่างคุณ Bill Williams ที่ยังได้ฝากผลงานในหนังสือที่มีชื่อว่า Trading Like an Alligator โดยในหนังสือเล่มนี้นะครับจะเป็นการรวมกลยุทธ์ที่ถูกนำมาใช้ร่วมกับ Alligator โดยจะมีการนำหลักการของโมเมนตัมและการใช้เครื่องมืออย่าง Awesome Oscillator มาใช้เทรดร่วมกันกับ Alligator พร้อมทั้งยังมีการอธิบายเกี่ยวกับโครงสร้างตลาดไว้ได้ดีด้วย ในคลิปนี้จะมีบางส่วนที่มาจากภายในหนังสือเล่มนี้นะครับ แต่ถ้าได้ดูจากในคลิปนี้จบแล้ว คุณจะสามารถนำไปใช้และเพิ่มความเข้าใจในสภาวะของตลาดมากขึ้น โดยผ่านการใช้เครื่องมือต่างๆ ดังนั้นก่อนอื่นเราทุกคนจะรู้ดีว่าเทรนด์ของตลาดไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไป ในบางครั้งตลาดอาจจะอยู่ในช่วงซบเซาและราบเรียบ เพราะในความเป็นจริงแล้วจากงานวิจัยตลาดการเงินแสดงให้เห็นว่า จะเกิดเทรนด์เพียง 15-30%ของช่วงเวลาที่เกิดขึ้นทั้งหมด และจะเป็นไปในทาง sideway อยู่ถึง 70-85%ของช่วงเวลาของการเคลื่อนไหวทั้งหมด และเครื่องมืออย่าง Alligator ไม่เพียงแต่จะตรวจจับแนวโน้มได้ดีแล้ว แต่ยังนำมาตรวจหาเมื่อตลาดอยู่ใน range ได้อีกด้วย สำหรับ Alligator จะใช้งานง่ายและถูกจัดเป็นเครื่องมือประเภท Trend Indicator โดยหลักการคือพยายามที่จะไปตรวจสอบลักษณะของเส้นต่างๆ ว่ามีการอยู่ใกล้กันหรือห่างกันแค่ไหน ซึ่งจะมีการเปรียบเครื่องมือนี้ว่าจะเป็นรูปแบบของ Alligator ที่แปลว่าจระเข้ซึ่งเปรียบเทียบกับพฤติกรรมว่าจระเข้จะมีการเปิดปากอ้าปากหรือมีการปิดปาก Alligator จะประกอบขึ้นมาด้วย 3 เส้นจาก Smooth Moving Average โดย Smooth Moving Average ก็คือการรวมกันของค่าเฉลี่ย SMA และ EMA ทำให้ราคาล่าสุดมีน้ำหนักเท่ากันกับราคาในอดีต โดยจะนำมาใช้เพื่อขจัดความผันผวนในระยะสั้น และช่วยให้เราดูเทรนราคาได้ง่ายขึ้นมาก ซึ่งจะเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงใช้กันอย่างแพร่หลายในตลาดที่มีแนวโน้ม โดยทั้ง 3 เส้นทั้งหมดนะครับจะถูกตั้งชื่อตามบริเวณส่วนของปากจระเข้ เส้นแรกจะเป็นเส้นสีเขียวที่เป็นส่วนของ lip หรือริมฝีปาก ซึ่งจะใช้ระยะเวลาย้อนหลัง 5 period ของ Simple Moving Average Smooth และใช้ค่า Smooth Period เป็นค่า 3 จากนั้นเส้นที่ตามมาจะมีลักษณะเป็นสีแดงที่เป็นส่วนของฟัน โดยใช้ค่า 8 period ของ Simple Moving Average Smooth และใช้ค่า Smooth Period เป็นค่า 5 และเส้นสีน้ำเงินที่เรียกว่ากราม โดยจะใช้ค่า 13 period ของ Simple Moving Average Smooth และใช้ค่า Smooth Period เป็นค่า 3 ดังนั้นจุดที่จะมาโฟกัสหลักๆของ Alligator ก็คือส่วนของ lip หรือเส้นสีเขียวที่มีความไวกว่าค่าเฉลี่ยของ 2 เส้นที่เหลือ การเคลื่อนไหวของส่วน LIFF จะเป็นตัวกำหนดว่าเราจะทำการเปิด long position หรือจะทำการเปิด short position ดังนั้นวิธีที่เราจะใช้ตัวบ่งชี้นี้จะดูธรรมดามากนะครับ เมื่อส่วนของ LIFF ทำการ cross ข้ามลงผ่านเส้นค่าเฉลี่ยอื่นๆ แสดงว่ามีโอกาสที่ตลาดจะอยู่ในช่วงขาลง และถ้าเส้นสีเขียวตัดขึ้นผ่านเส้นค่าเฉลี่ยอื่นๆ แสดงว่ามีโอกาสที่ตลาดจะอยู่ในช่วงของขาขึ้น และแน่นอนนะครับว่าไม่ใช่เพียงแค่นี้ในการส่งคำสั่งเปิด position ยังมีปัจจัยสำคัญอื่นๆ ที่เราจะต้องรอดูก่อนเพื่อทำการยืนยันว่าเกิดเป็นเทรนขึ้นมาจริงๆ อย่างต้นคลิปที่ได้พูดถึงว่าตัวบ่งชี้ Williams Alligator ยังสามารถระบุช่วง range ในตลาดได้ ดังนั้นวิธีที่เราจะระบุคือเมื่อเส้นชิดกันมากขึ้น และมีการ cross ข้ามตัดกันไปมาหลาย ๆ ครั้ง อยู่บริเวณตรงกลางโดยไม่มีทิศทางที่ชัดเจน จะเป็นการเปรียบเทียบกับสิ่งนี้ได้ว่าจระเข้ยังหลับอยู่เพราะไม่มีเทรนซึ่งสามารถเห็นได้ในกราฟนี้ว่าบริเวณส่วนของ LIFF จะทำการ cross ข้ามลงมาแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอยู่ในช่วงขาลง เพราะหลังจากนั้นไม่นานเราจะเห็นได้ว่าเส้นยังคงเกี่ยวพันกันอยู่และ cross ตัดกันไปมาเรื่อยๆ โดยยังไม่มีทิศทางที่ชัดเจน การจะดูว่าตอนนี้ลักษณะของเทรนที่เกิดขึ้นจะเป็น strong down trend หรือว่าจะเป็น strong up trend มากน้อยแค่ไหน โดยดูจากเส้น LIFF ที่มีการ cross ผ่านเส้นอื่นๆ อย่างเส้นที่ช้ากว่า และจากนั้นเส้นต่างๆ ก็จะตามไปพร้อมกัน ดังนั้นตัวอย่างในกราฟนี้เส้น LIFF cross ข้ามขึ้นไป ขณะนั้นก็จะสร้าง gap หรือช่องว่างระหว่างเส้นอื่นๆ เกิดขึ้น gap ที่ปรากฏเหล่านี้จะมีความสำคัญมาก เพราะว่าความเป็น strong trend มากน้อยแค่ไหน gap ที่เกิดขึ้นก็จะมีความกว้างขึ้น พร้อมกับทิศทางของเส้นที่เคลื่อนที่ไปด้วยทั้งการระบุว่าจะเป็น strong trend โดยดูจากเส้นจะต้องแยกจากกัน ส่วนทิศทางถ้าราคามุ่งหน้าขึ้นไปอย่างมีนัยสำคัญ แสดงว่าราคากำลังจะเกิดเป็น strong uptrend และเมื่อเส้นทั้งหมดมุ่งหน้าเข้าหากันและเป็นในทิศทางลงอย่างมีนัยสำคัญ แสดงว่าราคากำลังจะเกิดเป็น strong downtrend Alligator ยังสามารถระบุได้ถึงเทรนที่อ่อนกำลังลง เพราะว่าเมื่อเทรนมาถึงจุดที่กำลังจะสิ้นสุดลง เส้นจะเข้ามาใกล้กัน แสดงว่าเราควรเตรียมพร้อมที่จะทำการปิดสถานะ วิธีที่คลาสสิกที่ใช้กันมานาน คือรอให้เส้นสีเขียวทำการ cross ข้ามเส้นอื่นๆ และเมื่อเส้นสีเขียวตัดลงมาด้านล่างจะทำการเปิด short position หรือเมื่อเส้นสีเขียวตัดข้ามด้านบนจะทำการเปิด long position ซึ่งจัดเป็นแนวทางที่จะไม่ค่อย work เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าหากนึกถึงการใช้กลยุทธ์ Alligator โดยเนื้อแท้นั้นจะเป็น indicator ประเภท Lagging Indicator ดังนั้นถ้าเรารอเส้นที่ cross ข้ามตัดไปจะเข้าสู่การเทรดที่ช้ามาก ซึ่งอาจจะทำให้พลาดการเกิดเทรนใหญ่ๆไปได้ดังที่เห็นในตัวอย่างนี้ หลังจากที่ได้ทดสอบ Backtest Indicator ต่างๆ แล้วมาหลายปีจึงได้ค้นพบว่าวิธีที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ด้วยการใช้กลยุทธ์ Alligator กลยุทธ์แรกที่จะใช้นี้จะต้องเริ่มต้นจากการโฟกัสที่ LIB เป็นอย่างแรกนะครับ โดยต้องให้ LIB ขึ้นมาปรากฏอยู่เหนือด้านบนสุดของเส้นที่เหลือ หรือมาปรากฏอยู่ด้านล่างหรือต่ำกว่าทั้งสองเส้น ดังนั้นถ้ากรณีที่ LIB ปรากฏอยู่เหนือทั้งสองเส้นแล้ว เราจะทำการรอให้แท่งเทียนราคาปิดมาอยู่ต่ำกว่าเส้นตรงกลาง หรือส่วนของฟัน โดยที่ LIB ยังคงอยู่เหนือทั้งสองเส้นอยู่ และจากนั้นจะทำการเปิด short position เมื่อราคาปิด cross ลงมาต่ำกว่าเส้นสีแดง แล้วถ้า LIB ปรากฏอยู่ใต้ทั้งสองเส้นแล้วให้ทำการรอให้แท่งเทียนราคาปิดขึ้นมาสูงกว่าเส้นตรงกลาง หรือส่วนของฟัน โดยที่ LIB ยังคงอยู่ต่ำกว่าทั้งสองเส้นอยู่ ถึงจะทำการเปิด long position เมื่อราคาปิด cross ขึ้นมาเหนือกว่าเส้นสีแดง ดังนั้นถ้าเราใช้วิธีนี้แทนการใช้วิธีดั้งเดิม เราจะจับเทรนได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ถ้าเราใช้วิธีดั้งเดิมจะเป็นการกว่าที่จะรอให้เส้นสีเขียว cross ข้ามเส้นอื่นๆ คุณจะพลาดเทรนที่เกิดขึ้นได้ เพราะจะถือว่าเป็นตัวบ่งชี้ที่ค่อนข้างช้ามาก การออกจาก position เมื่อเรามาทดสอบตัดกับเส้นสีเขียวและทำการออกโดยทันที ตัวอย่างในที่เห็นในกราฟนี้เส้นสีเขียวอยู่เหนืออีก 2 เส้น และแท่งเทียนราคาปิดลงมาอยู่ใต้เส้นสีแดง เส้นกลางซึ่งเกิดเป็นสัญญาณของการ short ดังนั้นเราจะทำการเข้าเปิด short position แต่สุดท้ายเราจะเห็นได้ว่าราคาจะมีการดีดตัวกลับ แทนที่จะไปต่อในทิศทางที่เราคาดหวังไว้ แต่เราก็ยังมีความโชคดีนะครับที่ได้เกิดสัญญาณของการออกมา เมื่อราคาได้มาทดสอบที่เส้นสีเขียวและเกิดการ stop loss ออกไปเสียก่อน ก่อนที่จะพบกับการกลับตัวครั้งใหญ่ และก็จะเป็นแนวทางเดียวกันสำหรับการทำกำไรนะครับ ในกราฟบริเวณนี้เราจะเห็น LIB อยู่เหนือ 2 เส้น และราคาลดลงไปด้านล่าง ได้ cross ตัดลงมากับส่วนของฟัน ดังนั้นเราจึงทำการเปิด short position และจะทำกำไรเมื่อราคามาทดสอบกับเส้นสีเขียว ซึ่งจะเห็นได้ว่าการทำกำไรนั้นจะค่อนข้างมีประสิทธิภาพมาก เพราะให้สัญญาณแต่เนิ่นๆ ดังนั้นเราจึงมีโอกาสที่จะไม่ loss ในส่วนของการทำกำไรส่วนใหญ่ออกมา และนี่จึงเป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถทำได้โดยการใช้ Williams Alligator การใช้ร่วมกับ Moving Average Exponential นั้นจะช่วยกรองสัญญาณของ Alligator ได้ดี โดยจะพบว่าเราสามารถทำงานได้ดีที่สุดกับ EMA 200 เพราะจะแสดงให้เห็นแนวโน้มโดยรวมของตลาด ดังนั้นเราจะทำการเทรดเมื่อราคาอยู่เหนือ EMA 200 และจะทำการเทรดเฉพาะฝั่ง Long Position เท่านั้น และหากราคาอยู่ต่ำกว่า EMA 200 เราจะทำการเทรดเฉพาะฝั่ง Short Position เท่านั้น ตัวอย่างจากกราฟเราจะเห็นว่าราคาอยู่ด้านล่างของเส้น EMA 200 เมื่ออยู่ด้านล่างเราจะหมายถึงว่าเราจะรับสัญญาณที่เป็นฝั่ง Short Position เท่านั้น เพราะว่าเทรนโดยรวมจะเป็น bearish ดังนั้นเราจะเห็นว่าในส่วนของ LIB ได้อยู่เหนือกับเส้นอื่นๆ และราคาปิดได้ cross ลงมาอยู่ต่ำกว่าส่วนของฟัน ดังนั้นเราจะทำการ Short Position ที่บริเวณนี้ และออกเมื่อราคามาชนกับเส้นสีเขียว ดังนั้น เราจะทำการปิด Position ที่จุดนี้ การนำ indicator อย่าง Awesome Oscillator หรืออีกชื่อจะเรียกสั้นๆว่า AO มาช่วยกำหนดเทรนด์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เพื่อหาบริเวณที่จะเกิดการกลับตัวของราคา indicator ชนิดนี้จะมีลักษณะคล้ายกับ Histogram และจะอยู่แยกออกมาใต้ราคา ถ้าราคามีการขยับขึ้น แท่งบาร์ AO จะเป็นสีเขียวและอยู่ด้านบนของ Zero Line และถ้าราคามีการกลับตัวบาร์จะเปลี่ยนเป็นสีแดง และกลับลงมาต่ำกว่า Zero Line ส่วน indicator ที่จะนำมาใช้ร่วมกับในกลยุทธ์นี้ก็คือการนำ Fractal มาใช้ ที่จะแสดง High และ Low ล่าสุดที่เพิ่งเกิดขึ้น โดยใช้บอกตำแหน่งที่ราคามีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก Alligator เริ่มต้นจะต้องมีลักษณะที่ 3 เส้นกำลังตัดขึ้นไปมาในแนวนอน และเครื่องมืออย่าง AO จะต้องอยู่ใกล้กับค่าศูนย์ และจุดที่เข้าจะปรากฏเมื่อเส้น Alligator และ AO เริ่มจากเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน และจะถูก confirm ด้วยการเบรกบน Fractal ที่อยู่ใกล้ที่สุดที่เกิดขึ้นมาครั้งล่าสุดอีกที ในส่วนของการเปิดสัญญาณ Long Position เงื่อนไขแรกเราจะต้องให้ Alligator มีลักษณะตัดกันไปมาในแนวขนาน และเริ่มจะมีการแยกห่างออกจากกันของทั้ง 3 เส้น เงื่อนไขที่ 2 ต้องให้ AO เริ่มจะเคลื่อนที่ขึ้นออกมาจากบริเวณ Zero Line และเป็นสีเขียว ส่วนจุดที่เข้าทำก็คือดูจากระดับของ Fractal ที่อยู่ใกล้เคียงที่สุด และเข้าทำเมื่อราคาปิดอยู่เหนือกับระดับของ Fractal ล่าสุด ส่วนจุดที่วาง Stop Loss จะอยู่ระดับของ Fractal ที่อยู่ตรงกันข้ามกับระดับของ Fractal ที่เกิดขึ้นล่าสุด ที่ใช้ในการเข้าทำการเทรด ถัดจากนั้นเมื่อราคาเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายที่ปลอดภัยแล้ว ให้นำ Stop Loss เคลื่อนย้ายไปยังจุดที่เข้าเทรด เพื่อจะเป็นการกำจัดการขาดทุนเป็น Break Even หรือทำให้การ loss ในครั้งนี้เปลี่ยนเป็นการเท่าทุนแทน ส่วนทางด้านเส้นสีแดงของ Alligator ในกรณีนี้จะใช้เป็นตัวหลักในการทำกำไรออกจาก Position โดยเมื่อแท่งเทียนราคาปิดอยู่ต่ำกว่าเส้นสีแดงจะทำการ Take Profit ออกมา ในส่วนของการเปิด Short Position นะครับ เงื่อนไขแรกเราต้องให้ Alligator มีลักษณะตัดกันไปมาในแนวขนาน เพื่อเตรียมตัวการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มขาลง จากนั้นเราก็จะเริ่มเห็นการแยกห่างออกจากกันของทั้ง 3 เส้น เงื่อนไขที่ 2 ก็ต้องให้ AO เริ่มจะเคลื่อนที่ขึ้นออกมาจากบริเวณ Zero Line และเปลี่ยนเป็นสีแดง ส่วนจุดที่เข้าทำก็คือให้ราคามีการเบรกออกจากระดับของ Fractal ที่อยู่ใกล้เคียงที่สุด และเข้าทำเมื่อราคาปิดอยู่ต่ำกว่าระดับของ Fractal ล่าสุด ส่วนจุดที่วาง Stop Loss จะอยู่กับระดับของ Fractal ที่อยู่ตรงกันข้ามกับระดับ Fractal ล่าสุดที่ใช้การเข้าทำการเทรด โดยจะอยู่เหนือเส้น Alligator ถัดจากนั้นเมื่อราคาเคลื่อนที่ไปยังเป้าหมายที่ปลอดภัยแล้วจะให้ทำการย้าย Stop Loss ไปยังบริเวณ Break Even หรือให้ทำการ Loss ในครั้งนี้เปลี่ยนเป็นการเท่าทุนแทน และเมื่อราคาปิดมีการกลับตัวโดยขึ้นมาปิดเหนือเส้นสีแดงของ Alligator ก็จะเป็นการปิด Position สรุปจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ Alligator เพียงการเคาะตัดกัน เพราะถ้าคุณต้องการนำมาใช้เพื่อทำกำไร เพราะสัญญาณที่เกิดขึ้นจะค่อนข้างช้าและทำให้พลาดจังหวะการเข้าและออกอย่างที่ Indicator ได้ถูกออกแบบมา เช่นเคยนะครับ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่หรือถ้าคุณต้องการรับชมคลิปวิดีโอที่มากขึ้นและบ่อยๆ อย่าลืม Subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนและกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ